Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาใจสายทาสแมวนะคะ เราจะมาทำ griptok รูปอุ้งเท้าแมวกันค่ะ แต่ไม่ใช่ griptok ธรรมดานะคะ เราจะเอาคีย์การ์ดเก่าๆของเรามาทำเป็น griptok กันค่ะ พกพาง่ายใช้สะดวกแน่นอน ขั้นตอนการทำจะเป็นไง ไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะ อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้ในวันนี้เลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ คีย์การ์ดเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์สำหรับทำตัวครอบกุญแจค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อุ้งเท้าแมวอันนี้นะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งของเราก็จะเป็นกริปต๊อกเปล่าแบบใสนะคะ อันนี้ นี่พอดีกับตัวหัวกุญแจของเราเลย เริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมเรซินก่อน เราใช้อัตราส่วน A 4 ต่อ B 2 นะคะ พอชั่งเสร็จแล้วเราก็จะคนเรซินให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผสมสีขาวลงไปค่ะ สีขาวแบบนี้นะคะ จะมีความเหนียวกว่าตัวแบบเป็นขวดที่เราเคยใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผสมสีแบบเนี้ย เราต้องคนจนกว่าจะแน่ใจ คนนานๆเลยค่ะ จนกว่าจะแน่ใจว่าสีเนี่ยมันเข้ากับเนื้อเรซินดีแล้ว ไม่อย่างนั้นนะคะ เนื้อสีมันจะตกตะกอนได้ค่ะ เราทิ้งชิ้นงานไปชิ้นหนึ่งแล้ว เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันตกตะกอน เพราะว่าเราคนไม่ดีเองทุกคน พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเทใส่แม่พิมพ์ของตัวกริปต๊อกของเราค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของฝาหลังที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราจะเทแค่ครึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งจะเห็นเป็นห่วงเอาไว้คล้องกับพวงกุญแจ เราจะไม่เอาตรงนั้นนะคะ เราก็เลยเทแค่ครึ่งเดียวค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยตรงนั้นค่ะ ส่วนสีขาวที่เหลือนี่นะคะ เราก็จะเติมสีชมพูกับสีส้มลงไป เพื่อให้ได้สีของอุ้งเท้าแมวนั่นเอง ถ้าใครอยากได้สีสดขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ แนะนำให้เติมสีแดงเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้สีชมพูที่สวยมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาสีชมพูนะคะ มาเทลงในจุดที่เป็นส่วนของอุ้งเท้าแมวค่ะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมไล่ฟองด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้จนกว่าตัวสีชมพูเนี่ย จะเริ่มแห้งนะคะ ไม่ต้องแห้งสนิทดีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทสีขาวทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 5 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรซินของเราก็แห้งได้ที่แล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นแห้งสนิทแข็งโป๊กนะคะ แต่ก็สามารถเทเรซินอื่นทับไปได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเทเรซินลงไป แต่เทแบบไม่เต็มพิมพ์นะคะ เอาไว้ทำขั้นตอนถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เรซินอันนี้แห้งก่อน แล้วเรามาทำขั้นตอนถัดไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เรซินของเราก็แห้งสนิททั้งสองฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะด้านหลังตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเราก็จะผสมเรซินกับสีขาวอีกครั้งนึงนะคะ รอบนี้ใช้นิดเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเทลงไป ในพิมพ์เดิมแบบนี้นะคะ เททับลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะเกลี่ยๆนะคะ ให้มันทั่วๆพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาฝาหลังที่เราแกะออกมาใส่ลงไปในแม่พิมพ์แบบนี้นะคะ ให้มันเข้าพอดีกับร่องแม่พิมพ์อันตัวข้างล่างนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้เขาแห้งเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของคีย์การ์ดเก่านะคะ เราก็จะลอกแผ่นพลาสติกข้างหลังออก เพื่อเอาทองแดงกับตัวชิปออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะม้วนทองแดงให้มีขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อที่จะใส่ในกริปต๊อกของเราได้ค่ะ ตรงนี้ระวังตรงส่วนของทองแดงตรงชิปนะคะ เพราะว่ามันมีขนาดที่บางมากๆ มันอาจจะ ชำรุดเสียหายได้นะคะ พอม้วนทองแดงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ก๊อตเทปใสนะคะ มาคลุมตัวทองแดงกับตัวชิปไว้อีกทีเพื่อกันตัวเรซินไหลเข้าไปถึงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะใส่ตัวชิปเข้าไปนะคะ เราจะใช้ชิงฟิล์มนะคะ มาทำเป็นตัวฝาให้กับ ตัว griptok ของเราก่อนนะคะ และมันจะมีส่วนที่รูว่างอยู่นะคะ เราก็จะเอาชิงฟิล์มนะคะ ไป ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ไปปิดไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ เราจะแปะในลักษณะของแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดเล็มออกให้มันพอดี ค่อนข้างพอดีกับตัวรูนะคะ แล้วก็จะใช้ UV Resin นะคะ เพื่อมายึดติดอีกทีค่ะ ปิดรูเสร็จนะคะ เราก็ตามด้วยปิดฝาข้างหลังค่ะ อย่าลืมเอาตัวชิปใส่ลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาติดตัว griptok เปล่าเข้าไปกันค่ะ เทเรซิน UV นะคะ ลงไปบน griptok เปล่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบด้วย อุ้งเท้าแมวที่เราทำไว้ แล้วก็ ใช้ไฟฉาย UV ส่องเพื่อให้เรซิน UV แห้งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปสแกนดูนะคะว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ สรุปก็คือใช้ได้นะคะทุกคน นี่เปิดประตูได้ปกติ โอเคค่ะ อันนี้เราก็ได้ไอเดียมาจากคลิปของต่างประเทศนะคะ ที่เขาจะเอาเป็นบัตรเครดิตเอาไว้มาทำ griptok เพื่อเอาไปใช้จ่ายตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ หรือเอาไว้ขึ้นรถอะไรแบบนี้ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้เป็นตังค์เนาะ เราก็เอามา adapt เป็นคีย์การ์ดเข้าตึกแทนนะคะ ก็หวังว่าทาสแมวจะชอบ คลิปน้องอุ้งเท้าแมว griptok อันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ EnjoyCraft ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ